ซื้อโกใหม่เถอะ มาเรสก้ายังป้องซานเชซ ซานเชซทำสถิติพังสุดในลีก เนวิลยกซานเชซเทียบคาริอุส สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแล้วข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะก่อนจะไปเริ่มใครดูชอบใจกันแต่ไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกช่องทางของ bordinmee เรื่องเล่าใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็วิว product ข้างล่างนี้นะสินค้าน่าใจเพียบเลยไปตามๆกันได้เลยนะครับผมโอ้โห เมื่อคืนนะ ดูแล้วก็แบบ ดูไปแล้วก็แบบ โอ้โห ขัดใจไปใช้คำนี้กันครึ่งแรกยังโอเคนะครึ่งแรกยังโอเคครึ่งแรกประมาณก่อนโดนลูกเขาเรียกนะก่อนโดนลูกตีเสมอโอเคดูได้เรื่อยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พอแบบโดนตีเสมอปุ๊บมาครึ่งหลังรู้สึกแบบ มีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับเยอะนะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใน5ชอบ5ไม่ชอบแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ อย่างที่บอกเมื่อวานเชลซีไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมนั้นแล้วก็ แพ้ไป3-1 ขึ้นนำก่อนด้วยนะขึ้นนำก่อนด้วยจากความผิดพลาดของตัวใหม่ใช่ไหมของกองหลังตัวใหม่นะครับผมบูซานอฟนะแล้วก็จริงๆในจังหวะแบบพอเราได้ขึ้นนำไปแล้วอ่ะมันจะมีจังหวะที่ชาโลบาไหลให้กับพาเมอร์แล้วแจ็คสันแม่งไม่ยิงอ่ะน่าเสียดายจังหวะนั้นไม่งั้นน่าจะได้2ลูกไปแล้วด้วยซ้ำไปนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาโดนทั้ง ชื่ออะไรวะ กวาดิโอนมาโดนกวาดิโอนยิงแล้วก็มาเป็นฮาแลนด์จากความผิดพลาดของซานเชสนะแล้วก็มาลูกสวนกลับนะครับผมปิดท้ายจากฟิลโฟเดนด้วยนะก็ทำให้เชลซีเนี่ยแพ้ไป3-1นะและตอนนี้อันดับเนี่ยตกรูดมาอยู่ที่อันดับที่6แล้วนะห่างกับอันดับ4อย่างแมนซิตี้เนี่ยแค่1แต้มแล้วก็นิวคาสเซิลด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้จะเป็นงานยากของเชลซีแล้วนะที่จะลุ้น top 4เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย เวลาที่เหลืออยู่ในตลาดซื้อขายเนี่ยถ้าไม่รีบแก้ผมว่าจบแย่กว่าเดิมแน่นอนนะอ่ะ ทีนี้เนี่ย หลังเกมนะมาเลสกาเนี่ยพูดเรื่องหลังเกมว่ายังไงนะมาเลสกาเนี่ยบอกว่า ในความคิดของผมเนี่ยเราเป็นทีมที่ดีกว่านะดีกว่าใน 1-2 เดือนก่อนหน้านี้เพราะว่าช่วงเวลาและเกมแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะ อย่างแน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยต้องการประสบการณ์เหล่านี้ผมเนี่ยพูดเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะว่าจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะจบอันดับ3อันดับ4อันดับ5อันดับ6เกมที่เหลือจนจบฤดูกาลเนี่ยสามารถเปลี่ยนอันดับของเราไปได้เลยนะสิ่งที่ดีเนี่ยคือเรายังคงมุ่งมั่นและพยายามพัฒนาในทุกๆเกม มีการชมด้วยนะครับผมบอกว่าตอนที่เราทำประตูได้นะมาเลสกาบอกว่าเราเนี่ยเริ่มเกมได้ตามที่แผนที่วางไว้เลยเราทำประตูแรกได้เรามีโอกาสยิงประตูที่2ได้1แบบ 2-3 ครั้งเลยนะผมเชื่อนะแล้วก็มั่นใจเลยว่าถ้าสมมติเรายิงประตูที่2ได้เกมจะเปลี่ยนไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงแต่โชคร้ายที่เราทำไม่ได้นะการ press สูงในเกมแบบนี้เนี่ยคุณต้องกล้าหาญเพราะรู้อยู่แล้วถ้าเรา press สูงเนี่ยคุณจะปล่อยให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาอย่างฮาแลนด์เนี่ยดวลตัวต่อตัวกับกองหลังของเรานะแต่ผมคิดว่าในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเกมเนี่ยเรารับมือได้ค่อนข้างดีด้วยเหมือนกัน แม้ประตูที่เราเสียไปในประตูที่2นะครับผมเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ตัวต่อตัวนะชาโลบาเนี่ยแต่เราเนี่ยยังมีเวลาที่จะควบคุมสถานการณ์นั้นให้ดีกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะ สังเกตดีๆไม่ด่าคนทำพลาดนะแต่ไปพูดถึงชาโลบานิดนึงด้วยเหมือนกันนะครับผมสรุปเนี่ยแหละเอาสั้นๆมาแค่นี้นะก็คือดีกว่าตอนนี้เชลซีดีกว่าเมื่อเดือนธันวาแล้วก็ต้นเดือนมกราแล้วก็ปลายเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะแต่ สิ่งที่ยังต้องพัฒนาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความคมเหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวอย่างที่บอก detail อะไรต่างๆเดี๋ยวไปพูดกันในคืนนี้แล้วกันนะอ่ะ แต่ที่จะพูดถึงอีกคนหนึ่งเนี่ยมันไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมกับ คำถามเลยมึงออกมาทำไม <laughs> คือเข้าใจนะ ว่า position ที่ยืนอยู่นะมันเป็นเหมือน sweeper ตัวสุดท้ายใช่ป่ะแต่การตัดสินใจของมึงเนี่ยไม่ดีเลยเว้ยซานเชสเนี่ยโอ้โหอามาเลสกาเนี่ยป้องเรื่องนี้ว่ายังไงนะเขาบอกว่า ฟังดีๆนะมาเลสกาเนี่ยถูกนักข่าวถามเรื่องฟอร์มของซานเชสมาเลสกาบอกว่าเราเนี่ย มั่นใจในตัวโรเบิร์ตซานเชสอย่างแน่นอน เขาเองก็รู้ตัวดีนะว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดในช่วงนี้เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาเรามีเวลาอีก1สัปดาห์เต็มนะและเราเนี่ยก็จะรอดูนะว่าเขาจะตอบสนองเรื่องนี้ยังไง มาเลสกาบอกว่าทีมของเราเนี่ยทำได้ดีนะแต่นาทีสุดท้ายเนี่ยเราก็เสียประตูนะครับผมประตูจนเสมอ 1-1 นะแล้วก็พอประตูที่2เนี่ยรูปเกมมันก็เปลี่ยนไปเลยซานเชสเองเนี่ยก็เป็นคนที่ออกมายอมรับนะว่าต้องทำได้ดีกว่านี้การทำงานหนักในทุกๆวันเนี่ยคือหนทางในการพัฒนานะเราเนี่ยพยายามพูดคุยกับพวกเขาทุกคนอยู่เสมอด้วยเหมือนกันอันนี้พูดถึงในรูปแบบทีม แต่ทีนี้ มาพูดถึงสถิติของซานเชสกันหน่อยนะ ซานเชสเนี่ยเมื่อวาน ทำสถิติจ่ายบอลสำเร็จเพียงแค่ 54% เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เสียการครองบอลไปทั้งหมด 19 ครั้งนะซึ่งมากกว่าผู้เล่นทุกคนในเกมที่เชลซีเจอกับแมนซิตี้เมื่อวานเลยนะครับผมและการที่ซานเชสพลาดเมื่อวานเนี่ยทำให้ซานเชสเนี่ย ทำพลาดมากที่สุดนะ5 ครั้งในฤดูกาลนี้ไปแล้วนะเทียบเท่านะครับผมกับโกของอิปสวิชนะอย่างมูริสด้วยเหมือนกันก็คือ 5 ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยโอนาน่า3ซานเชส4ใช่ป่ะตอนนี้มาเทียบเท่าแล้วนะเป็นการทำพลาดที่มากที่สุด 5 ครั้งในซีซั่นนี้ด้วยนะ คือ บอกไปละ เคยพูดมาตลอดเลยว่าถ้าเราอยากจะไปอยู่อันดับที่ดีกว่านี้โกเราต้องไม่ใช่ซานเชสและแน่นอนกองหน้าต้องไม่ใช่นิโคลัสแจ็กสัน เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันใน5ชอบ5ไม่ชอบนะเนี่ยแตะที่ซานเชสก่อน จ่ายบอลก็พลาด เสียการครองบอลเสียตำแหน่งก็เยอะใช่ป่ะและพลาดทุกเกม มีโอกาสมีจังหวะพลาดในทุกๆเกม และคำที่มาเรสกาบอกว่าเราเนี่ยมั่นใจในตัวซานเชสอย่างแน่นอนคำถามเดียวเลยคือใครคือเรา <laughs> ถ้าเราหมายถึงแฟนบอลกูคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แน่ๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าบอร์ด มันมองถึงเรื่องนี้หน่อยอ่ะมันควรจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีกว่านี้ ถ้าจะแบบโอ้โหทู่ซีใช้ไป ผมว่าตัวเราเองเนี่ยแหละ ตัวเราเองตัวทีมเชลซีเองเนี่ยมันจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกและผมเคยพูดไปแล้วถ้าเราพลาดการเล่นแชมเปี้ยนลีกสปอนเซอร์ก็อาจจะไม่ได้ แล้วก็เงินจากค่าลิขสิทธิ์แชมเปี้ยนลีกก็อาจจะทำให้เราพลาดไปได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เริ่มลงทุนในตอนนี้นะผมว่าเราจบแย่กว่านี้แน่ๆนะอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะระหว่างแบบเนี่ยตลาดซื้อขายที่เหลืออยู่อีกประมาณแบบ 4-5-6 วันนะให้มากสุดแบบ7วันเลยนับวันนี้ด้วย รอดูแล้วกันว่าบอร์ดบริหารจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้นะครับผมอ่ะ โอเคก่อนจะไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของแกรี่เคฮิลที่เป็น commentator ให้กับ Sky Sports อยู่นะครับผมมีการบอกว่าด่าซานเชสหนักเลยนะเขาบอกว่า เขาทำอะไรอยู่นะ ผมเนี่ยหมายถึงว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดเยอะมากๆเลยนะความผิดพลาดของเขามันมากมายมากผมเนี่ยจำได้เลยว่าหลายปีก่อนเนี่ยผมเคยวิจารณ์นะครับผมโรลิสคาริอุสนะที่ตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงเวลาที่เขากำลังพัฒนาและทำผิดพลาด ลิเวอร์พูลตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมที่กำลังเติบโตจนถึงจุดที่สามารถคว้าแชมป์ได้นะแต่พวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ถ้ามีคาริอุสเฝ้าเสาเพราะเขาเนี่ยทำผิดพลาดมากจนเกินไปตำแหน่งเนี้ยมันสำคัญเกินไปและผมคิดว่าณเวลานี้เชลซีต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ได้แล้ว มันชัดเจนนะเพราะว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดมากเกินไปในทุกสัปดาห์บางครั้งเนี่ยเขารอดจากสถานการณ์นี้ไปได้แต่วันนี้เนี่ยเขาไม่สามารถรอดพ้นไปได้แล้วมันคือจุดเปลี่ยนเล็กๆในเกมนี้เลยด้วยซ้ำเห็นปะ มันไม่ต้องใช่แบบมันไม่ต้องเป็นแฟนบอลน่ะคือเป็นคนอื่นเป็นใครก็รู้จริงๆใครก็รู้อะว่าแบบคือเนี่ยไม่ต้องเป็นแบบไม่ต้องเป็นอย่างแครี่เคเป็นอดีตนักเตะแฟนบอลอย่างเราไม่ก็รู้ว่าไอ้เฮียโกคนนี้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่จริงๆนะ มันก็เลยทำที่บอกใช่ป่ะพอมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ภาพนี้มันก็มาเลยเหมือนกันนะ ก็มองแล้วมันไม่ใช่แบบเนี่ยถามว่ากูใช่ไหมกูว่าใช่เลยเนี่ยคาริอุสถ้าไม่ดีกว่านี้กลายเป็นคาริอุสแน่ๆนะครับผมก็สงสารเหมือนกันสงสารคนต้องเอามาเทียบนะคาริอุสก็ มีประวัติมีผลงานที่มันไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าสมมติว่าซานเชซเนี่ยทำผลงานไม่ได้ดีกว่านี้มันจะไปเทียบเท่าคาริอุสได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเสียงแบบจากวิจารณ์แบบเนี่ยจากแฟนบอลจากแบบ commentator ใช้คำนี้ในการแกรี่เคฮิวนะแล้วดูว่าบอร์ดบริหารจะจัดการในกับสถานการณ์แบบนี้นะรอติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันใน5ไม่ชอบ5ชอบ5ไม่ชอบอีกคืนนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะโอเคเรานั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นไงข่าววันนี้นะมาเลสกาอย่างป้องใครยังป้องกูไม่ป้องแล้วกูไม่ป้องแล้วคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ซานเชสอย่างที่บอกทำสถิติพลาดมากที่สุดนะแล้วก็คิดว่าพลาดขนาดนี้เทียบเท่าคาริอุสหรือเปล่าใครคิดเห็นยังไงคลิปวันนี้ก็ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย